หรือว่าเอารถไปจอด สวัสดีครับ รถมอเตอร์ไซค์เอาไปฝากก่อนเลยนะครับแล้วออกมาซื้อบัตรนะครับ น้องสาว ผมเธอมาได้ชุดกางเกงยีนสีดำเสื้อสีขวาผ้าผูกหัวสีแดง นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ นะครับเชิญเลยนะครับ
กล้องอยู่ดีกล้อง
หัวทั่วตอมพี่น้องครับสิบเม็ดดีทุกเม็ดครับเล่นเล่นกับเล่นเล่น ทั่วตอมแน่นๆพี่น้องครับทั่วตอมแน่นๆถ้วยละสิบบาทถ้วยสิบยี่สิบโอ้ยี่สิบยี่สิบครับ หน้าเปล่าพี่น้องครับเรื่องปีตายเตะทุกหลวงนะครับแค่เล่นไม่รู้นะครับ
มันดี
คนที่
ไม่ได้หรือบ้าง